สบายดีวันนี้ นี่ห่าวนี่ห่าวนี่ห่าว เรามาตลาดท่าเสด็จมาเดินดูกันว่าเป็นยังไงตอนนี้ โอ้ดูก่อนรถล็อกเปล่า จากอุดร เรา ขี่รถ มาครับผม ตลาดท่าเสด็จกันว่ามีอะไรมั่ง ร้านเป่าพระเครื่อง เดินดู โอ้ยหอนโอ้ย จริงไปเยอะเลยเริ่มมีแต่ถนนสายกลางว่าไม่มีคนเดินเลย ดูวันธรรมดา หนองคาย โอ้ของฝาก มีอะไรมั้ง
แก้วมาเลย
บัวเอ้ยอยู่หุ่น บัวแล้วเอ้ยย่านเอ้ยกำลังนั่งหลับอยู่
โอ้เสียงดังแท้ เดินดูของกัน โชว์ มีอะไรน่าสนใจมั่ง ตลาดโอ้ ชุดชงกาแฟ โอ้แต่เดี๋ยวนี้ก็ ขายตำเน็ตเทอร์โบ130ซาซากาแฟสด โอ้ ซาซา อ๋อมีฝากเสด็จ
39,000เลยนี่
หนูว่าได้ใส่อ่ะมากมากเลย
วัดตอน 39,000เริ่มตั้งแต่ขึ้นรถเลยดิ
ของบ่ง่ายเลยของอ้วนเลย
ร้านของพวกคนน้อยแล้วมา เดินสองฝากฝั่งมีอะไรมั่งเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีคนเหรอ ปาเตะปาเตะ มากินแล้ว โอ้ เคลือบจานเคลือบ พูดไทยสูง มาครับผม พูดไทยสูง เมืองท่าเสด็จ รู้สึกไม่ค่อยมี อะไรนักหนาเลยตอนนี้ อ๋อหรือกูเดินจนเบื่อแล้ว มีแต่ของซ้ำๆเดิมๆ ไม่ต่างกับที่เดินมา อ๋อขอกาแฟ กาแฟเวียด มาเดินดู แทบไม่มีอะไรแล้วตอนช่วงนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ บ่าย 2แล้ว บ่าย 3แล้วอะเดินทางกลับไป4 ชั่วโมง บ็อกเซอร์ เออผลไม้ พวกไม่มีอะไรแล้วไม่มีเนี่ย
บิดอิ่วอย่างเดียวมองกันนั่นมองห้อยกันเยียบไป
ตลาดท่าเสด็จ ก็ ไม่มีอะไรนักหนา เดี๋ยวเดินกลับดีกว่า เดินสุดแล้วก็จะเดินกลับ ของซ้ำๆเดิมๆ
นี่มันเป็น ล้าง
ว่าไม่มีอะไรละเดินกลับดีกว่าทางนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ของ เดินมีครับประมาณนี้ โอ้รองเท้า
오, 편해 진짜.
ของเด็กเล่น ไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ได้ โอ้โหเวียดมาครับโอ้รองเท้า ฟูจิ เดินดูของ ไม่มีอะไรแล้วก็ไปทั้งตัว กดโอ้ละ
ทางตลาดไปด้านในก่อนได้นะคะ
ไป เดินวนต่อไป มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไป เสื้อผ้าสไตล์ลาว คิดฮอ หันบุกรุกออนไลน์กันหมดแล้วไม่มีคนมาเดิน
ไม่มีแต่ชื่อกับเบอร์โทร
คนเดียวก็ยังบ่ปานไหนเนี่ยคันสองคนปุ๊บมันเอากันโลดน่ะ
ถ้าบักไหนอาบช้านี่ถือแล้วนะกับตอนลุกเหมือนกันมันอยากให้คนลุกก่อนตัวมันไม่อยากลุก
ถ้าเขาเข้าบ้านที่ห้างใหญ่ที่รถไว้มาเจ็บใหญ่เลย เรียกว่าไงของนางค่ะย่าแต่ว่าไม่ได้ว่า
ว้าตลาดมีอะไรเหมือนเดิมเหมือนกันทุกอย่าง ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ได้มาหลายเดือนก็เหมือนเดิม ไม่ได้มาเป็นปีก็เหมือนเดิม
จะกลับไปซักผ้า น้ำไม่ไหล
อืม
น้ำมาสองทุ่มกว่า
อืม
คดีฆาตกรรมสยาม กรณีตัวอย่างการสืบสวนสอบสวน ที่ประสบความสำเร็จ และใช้สอนในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ถือเป็นแนวทาง
มา แล้วเราก็กลับไม่มีอะไรแล้ว โอ้โห มีคงมีอะไร ไป โอ้แดดร้อนแท้หนอ มา พาดูริมโขงก่อนครับว่าเป็นไงตลาด โขงวะสัน ริมโขง วันนี้วันที่14 กันยา 2565หรือ66วะ65ครับริมโขง เมืองหนองคาย เป็นยังไงมั่ง66สิโอ้ตายแล้วลืมวันลืมปี ครับผมริมโขง โอ้โห เฮ้ยริมโขง นู่นครับท่าเสด็จ ไอ้นั่นตรงนั้นวัดที่เราเคยไปวัดไอ้สวนวัฒนธรรมเชียงของนะครับตรงข้าม กับไอ้พระธาตุ กลางน้ำ ริมโขงวันนี้ น้ำก็ไม่เท่าไหร่เยอะเท่าไหร่แต่น้ำแดงมาก สบายดีฟังเราเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าเราจะไป ครับผมไว้เจอกัน แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งเรามา ดูครับผม น้ำโขงเป็นยังไงมั่ง ไว้เจอกัน ร้านอาหารสุเขตแดนสยามฝั่งนั้นก็ตรงข้ามที่ร้านอาหาร แต่หน้า เป็นหน้านั่งอยู่วันคราวหน้าเดี๋ยวเราไปนั่ง ครับผมสบายดี ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ก็พอละกลับอุดรดีกว่าไว้รถมอเตอร์ไซค์เรา สาปั่นจากมอไซค์มาจากอุดร มาดูน้ำโขง นี่ครับมอไซค์เรา โอ้ พญานาคครับผมสวัสดี